แต่มันก็มีความเย็นแบบอันนั้นอยู่
โอ
คันอยู่คนเดียวมันก็สิ้น
้ โดยป้านางอยู่ห้องบุญอ้ายปะ
ไปไปไป เอา
อ่ามันเขียนน้ำตาผู้ชายได้เนาะ
เนาะ บ่
ตามใจบ่อ้าย คิดมากเลยแบบอิ่มนะแล้วกันเนาะ ถ้าบทถามเรื่องเราก็ได้เราอ่านสิถามแบบตามใจแล้ว
แม่น แม่นบ่เลยฟื้นขึ้นมา
โดยโดยบ่ได้พูดก็ยังไม่ได้ถามอดีต ปัจจุบันนี่ว่าอ้ายกินจังใดอยู่จังใดเนาะ
แม่น
โดย ขอโทษอะไรอ้ายเอถามตามใจเจ้าเนาะเรื่องในครอบครัว กะเรา ตามใจเราแหละ ขอโทษอะไรเด้ออ้ายเด้อ
แม่น
โดยเฮากับบ่ฮู้เฮาก็อยากฮู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องอยากฮู้ชีวิตของเจ้าเนาะ
แม่นเป็นมาจังใด
ว่าเป็นจังใดเป็นจังใดมาจังใด อืม หมักถั่วเนาะ ถั่วเป็นหมักถั่วผู้ใดอันนี้โดยอ่ะกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กลับมาพบพ่อกับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ่อในมื้อนี้กับทั้งสบุญ มาหาทั้งเบาที่ว่านอนอยู่โกนเตานะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าให้เขามาเยี่ยมมายามเบิ่งเป็นจังไดในครอบครัวของเพิ่นบ่มีญาติพี่น้องบ่เพิ่นว่าหมักทั่วเราบ่นี่เนาะ โอ้
ข้างเตาเราได้เนาะ
หมักทั่วให้ ข้างเตาเลยเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ทั่วให้บ่
เฮ็ดหยำมึงบ่
ที่มึงก่อน
คอเลยเด้อเนาะโอ้ย นี่บ่เท่าแล้วอันมองเก่ามองนอนนอนนั่น
หึ
อืม
นี่ นี่บ่ หึ
แม่นอยู่บ่บ่ลงมี ถาม <coughs> ถามเพิ่นอยู่เทียงข้างเพิ่นจี้มาว่าเตาที่มีผ่าตังมี มีเสือเพิ่นเนาะ
เอ้า
มีที่นอนอีกเลย
บ่ จงสิอบอุ่นแท้เนาะ
อ๋อ
ปั่นหูหนู
มีคนอยู่อยู่บ่เนาะ ขออนุญาตเด้อ มีเสื้อผ้ามีกล้องมีอีหยังเนาะครบหมดเลย
เมื่อ เมื่อคือ
เบิ่งก่อน ขออนุญาตเพื่อนพี่น้องเอ้ย เอาบาทนี่
มืดเลยเนาะ
มืดเป็นเลย โอ้ อ๋อโถ แมนอยู่บ่คนอยู่ดีบ่นี่เนาะ โด
นี่เกิดปะ
น่ะเกิบสิอยู่ที่นอนแล้วก็ผ้าห่มผ้าแพรก็มีเบิดทางในพู้ แต่ว่าหาเจ้าของเราบ่เห็นแล้วไป ตัดไม้เอาพื้นน้องเตาบ่เนาะหรือว่าจังได
เตานี่แม่นของเราได้นี่เนาะ
จากยังบ่ฮู้เป็นของเราบ่หรือว่าเป็นของคนอื่นเนาะ อยู่ข้างๆนี่ ป้าหายใจได้อยู่บ่นี่นอนอยู่นี่
นี่ยามอุ่นยามหนาวนี่คักอุ่นคักไปยัง
ป้าโธ่เว้ยพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นเห็นทางซ่องเบาดีเมื่อคืนนี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า มันแม่นดีบ่ลูกเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ อยู่บ้านไหนเพิ่นว่าเนาะ อ่ะเนาะก็โอเคเพิ่นพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่หาทางบ่าวเพิ่น ยังบ่เห็นเนาะเนาะจักเราไปทางใดโอ้หมักทั่วหมักทางเนาะ ลักกินเดี๋ยวหน่วยหนึงเมื่อกี้นี่ยังไม่ได้ขออนุญาตทางเราเพิ่นเอ้า มาแต่ใส่เนาะสบายดีโดย เข้าไปยังนะ
เขานอนนี่
เขานอน โอ้โถ หมองอยู่หมองนอนจะบ่นี่นะ
โดย
โอ้ยขอโทษไว้พี่น้องไอ้ชื่อจังไดเนาะเจ้า
ที่สอน
เบาซอน
โดย
อายุจักปีได้
สามสิบปลายเลยใช่สี่สิบเลย
สามสิบเข้าสี่สิบ
สี่สิบปลายเกิดแปดสิบส้อง
โอ เกิดแปดสิบสอง โดย อ๋อเบิ่งขออนุญาตเนาะ
โอ้ฮ้อนติ
ไอ้ทั้งเท่าคอนี่ไม่นะนี่เธอข้อเชื่อเจ้าดีดีดีสิก็ได้
ฮ้อนเฮ้เนาะ
โดยเอาบางไม่เจ้ามานั่งคุยกับเราก็ได้เดี๋ยวขอถามเราเนาะโดย
ฮะ
เพราะมันแดดเยอะ
เนาะมันแดดเนาะ
แดดเนาะ มองอยู่มองนอนเจ้าบ่นี่นะ
โดย
โอ
โอ้้
มองอยู่มองนอนเรา
มันบ่ฮ้อน
นอนตอนเว้นก็นอนอยู่นี่บ่
โดย
โอ้โธ่
มันบ่บ่ได้ฮ้อนเลยอยู่ในมันเย็นนี่
โอ้
หายใจไล่อยู่บ่ไอ้
ได้แล้ว
จะนอนกับไผนี่นอนกับลูกกับเมียบ่
นอนผู้เดียว นอนผู้เดียวใช่มี
บ่ได้มีครอบมีครัวบ่
อื
โอ
ม้
อ่ะมาตรงนี้ลองลองให้อ้ายละมุดเขาเบิ่งดูค่ะมันอยู่บังนอนแล้วนะ
ใจใจเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย
โอ้โหพี่น้องเอ้ย เห็นหงอยู่บ่บาทนี่
เอาบ่ เจ้าเจ้ามาจับมาค่อยสิไป เข้าเข้าไปเบิ่งน้ำได้บ่นี่
ได้เป็นหยัง
อืมแต่เชื่อใจได้อยู่ มีไฟโคมอยู่ไอ้
บ่มีเลย
บุ้ยไฟโคมอีก
โอ้ เออกะอันนั้นอยู่เลยเนาะ
นะ
ใจขาดได้เนาะ
บ่กะบ่ได้กะบ่ได้ฮ้อนนะ
บ่มันลงพุ่นมันเย็นกัน
อยู่พื้นดินบ่
แม่นกะแบบว่ามันกะ มันเย็นมันเย็นเย็นดินนี่เนาะ
มันเย็นขึ้น มันเย็นดินเนี่ย
อื
โอ้
ม
เอาเอาเอาว่าบ่ฮ้อนกะเริ่มเริ่มเริ่มแล้วบัดนี้
ป้าป้าออกมาบ่าวเอ้ยเดี๋ยวชุมเจ้าสิใจขาดเนาะ
แม่นว่าว่าบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนแต่ว่าเริ่มใจสิ
เออผู้บ่เคยอยู่เนาะมันก็ฮ้อน
นั่น เออแม่นแต่มันก็มีความเย็นแบบอันนั้นอยู่
โอ
กันอยู่คนเดียวมันก็ชิน
้ โดยป้านั่งอยู่ห้องพุ่นอ้ายป้า
ไปไปนั่งพี่มานั่งพี่
เฮานี่ได้บ่ไหวได้เฮานี่เนาะ
ไปเบิ่งเตะจบนะ
โดย ให้บ่ใส่เกิบบ่น่ะ
บ่บ่ใช้ก็ได้
ป้าเหยียบน้ำไปเลย โหดแท้นี่เนาะทั้งไอโซนพ่อพี่น้องเอ้ย อืม ตามมาในเห็นคลิปบอดี้เมื่อวานนี่พ่อพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เนาะ โดยอ่า คือว่าเจ้าย่านผู้หญิงบ่ไอ้ หึ
ว่าคอยคนที่อาย
คนขี้อาย
คนขี้อาย
ย่านผู้หญิงเหรอ บ่ย่านก็ย่านเนาะเฮาเข้ามา
แม่น
ในทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เข้ามาเบิ่ง เป็นจังไดครอบครัวทางเจ้าเราให้ฟังดีกว่าอ้าย มีพ่อมีแม่เด้อบ่เคยมีครอบครัวมาบ่นะ
เคยมีแต่ก็มันก็ได้ปีแล้วป่าก็สามปีแล้ว
เคยมีครอบครัวอยู่
เลย
อ๋อแต่เลิกกันมาแล้วสามปี
เลิกกันมา
อืม มีคนในบ้านนี่บ่
อยู่บ้านหลักสหก
บ้านรักเสาหกข้างไหนเนาะบ้าน
บ้านอาถาดพุ่นเด้
ป้าโททางสวรรค์ผู้
เลย
เคยมีครอบครัวคนทางรักเสาหก
เลย
ทางบ้านนาธาตุ ทางเส้นลงไปทางสวรรค์
เลย
อืม
แต่ขอโทษเป็นจังไรจึงก็ได้เลิกลากัน
มัน บ่ถือกันนี่แหละมันผิดเถียงกันเนี่ย มีแต่
มีลูกร่วมกันอยู่บ่ไอ้
บ่มี
ยังบ่มีลูก อยู่ร่วมกันมาจักปีนะ
ห้าปีพุ่นนะ
ห้าปี โอ้ โอ้ยโอ้ยเอา
ดึงได้มีแต่หมุดช่ำละแท้นี่
แต่มุดเนาะ
เนาะ
หึ
หมุดได้นี่
ไอ้สอนเรียกมุดไปพร้อมบ่
หมุดคันช่ำละ
มุดธรรมชาติเนาะ
อ๋อโธ่
โดย โอ้ นอนเฮ็ดเตาบ่หรือว่านอนตลอดเลย
นอนได้เจ็ดเดือนเลย มันบ่ถือกันกับเอ้ยน้อง
อ๋อ
บ่ถือกันเถื่อปิดเตียงกันแล้วมันบ่อยากให้แบบนั้น
อืมอืมอืม
เตียงปิดเตียงกันแล้วมันอายบ้านอายเมือง ก็เลยมาย้ายอยู่พี่ เอาที่สบายใจจ้ะ
อืมอื
โอ้แต่ว่าเฮือนซ่านนี่มีอยู่บ่
ม
มี
อยู่ในบ้านพุ่น
โอ้ยอยู่ในบ้านเพิ่นโอ้เฮือนนี่ก็ก็มันนั่นแหละมันยังหักเลย
อืม
อืม
เงินเก่าแล้วไม่เป็นเฮือนใหม่นะ เฮือนแต่ปู่แต่ย่าแต่กี้พุ่น
อืม
โดย เลยแบบ อยืมกันเลยพี่น้องพิดเทียงกัน
โดย
เรื่องยังพิดเทียงกันเรื่องยังอ่ะ
ว่ามันมีหลายชาวปีแล้ว
อ๋อ ทำมาพี่เอามาพัน
ในครอบครัวมันมีแต่แบบนั้นแล้ว
แบบเอา
อืมอืม
หมูมีแต่ก็ อย่างยากเนาะ
โดย
เรื่องแบบ ในอยู่ในกินเขานำจำปาป่ะ ส่วนหลายพิษกันนี่
เออก็ มีชวนหนึ่งอีก มันหลายชวน ไอ้น้องมัน
เอื้อยอ้ายบ่
อ้าย
แบบว่าเพิ่นคำแบบว่าบ่อยากให้เจ้าอยู่นำสิบ่
อืมแม่นั่นก็แม่น แบบมันหลายคนแล้วมันยากนะ
อืม
เว้าไปก็มัน
แต่เลิกกันกับเมียตะกี้นั่นอยู่เฮือนอยู่
อยู่เฮือนพี่แหละ
โอ้บัดนี้หันอยู่ไปได้บ่ถือบ่ต้องกัน
แล้วพ้น บ่ถึกกัน เขาทั้งพี่เลยบ่ฮับบอกบ่ฮับฮีดเลยยะมีแต่ก็ว่าฮับเอาเอง
แบบไรอ่ะ
เขาทั้งพี่เขาบ่ฮับฮีดเด้
ถ้าพี่แบบไรอ่ะ
เอาฮีดของประเพณีเฮาเนี่ยเนาะแบบคือเจ้าเอาชุดว่าอ้ายนี่เอาสมมุติว่ามักเจ้านี่ในทางพอผู้ชายเขาบ่ฮับฮีดนะแบบบ่ยอมแต่งบ่ยอมขอน่ะ
อืม
ฮีดของประเพณีเฮาเด้
โอ้อันที่ได้เลิกกันกับเมียนี่บ่
มัน โดย
โอ
อื้
พ่อแม่เจ้านี่บ่ยอมมันแต่งฮีตแต่งคอง
ม
แม่นแหละ
บ่ยอมไปขอเมียให้เลิกกันด้วยสาเหตุนี่บ่
เออใช่นี่ก็แม่นอยู่แต่ปกติมันก็ต้องมีแหละเนาะ
แม่น
แม่น
ต้องมี
มอบให้ลูกผู้เดียวก็เป็นไปบ่ได้เฮามีพ่อมีแม่แม่นบ่
แม่นโอ้
เรามีเหตุผล
เนาะ
เลยแบบทางเมียบ่พอใจ
ก็ได้
บ่ได้ไปขอแต่งแปลงน้ำเพิ่นห้าปีเนาะอยู่ร่วมกัน
ก็ได้เลิกลากัน เนาะ
ถือว่าเพิ่นให้เวลาหลายพอสมควรอยู่ได้
แม่น
บ้านเฮาหาเดือนก็เขาเจ้าได้หนี้ละนี่พ่อแม่มีครบเบิดแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมไป
โอ้
อืม
ขอเมียให้
โดย
แต่ความรู้สึกตอนนั้นเป็นจังไดอะเสียใจบ่อืม
อ้าว
เอามันเสียน้ำตาผู้ชายได้เนาะ
เนาะบ่ค่อยได้เห็นปานใดเด้
ตามใจบ่อะคิดมากเลยแบบอิ่มนะแล้วกันเนาะ
พอแค่นี้เลย
โดยโดยนะบทถามเรื่องเราก็ได้เราอ่านสิถามแบบตามใจแล้ว
แม่น แม่นบ่เลยฟื้นขึ้นมา
โดยโดยบุรุษพูดก็ยังไม่จะถามอดีตปัจจุบันนี่ว่าอ้ายกินจังใดอยู่จังใดเนาะ
แม่น
โดยขอโทษอะไรอ้ายเอถามตามใจเจ้าเนาะเรื่องในครอบครัวก็เราอาจจะตามใจเดือใจพ่อแม่นะให้ไปขอเมียบ่ไปขอจนเมียได้เลิกลากัน
มอบไปทางอ้ายรับเรียนก็บ่ได้เลยเนาะ
แม่นถ้าถึงสิมีเงินแต่งก็ต้องได้พ่อแม่ไปขอให้คือเก่า
แม่น แม่น
ในบ้าน
อืมก็แนว
พ่อแม่ไปยืนยันเนาะแต่งฮีแต่งคองประเพณีบ้านเฮาถ้าสิเอากันไปแบบว่าด้วยที่ว่าพ่อแม่บ่ไปนี่ทั้งผู้พายยิ่งที่เฮาเป็นพายยิ่งนี่กับบ่พอใจได้
แม่นแม่น บ่ความความเชื่อมั่นเด้ความเชื่อมั่นเชื่อถือมันก็คือแบบ
แม่น คือว่าเฮานี่คือว่าปู่ย่าบ่มัก
แม่น
หรือว่าเพิ่นบ่พอใจหรือว่าเป็นจังใดหั้นนะเนาะกลับมาแต่พุ่นก็อยู่น้ำเพื่อนน้ำบ้านเมืองกับบ่ถูกต้องกันกับพี่น้องก็จนได้มาอยู่นี่จักเดือนก็อ้าย
เจ็ดเดือนเลย
เจ็ดเดือนอ๋อ
อ๋อโอ้เจ็ดเดือนน่ะ
ยามมันร้อนเจ้าก็อยู่นี่บ่อ้าย
ดูกันนะ
เจ็ดเดือนมันเข้าปีเด้เนาะ
มันจะใกล้ได้ไดอีกยังสามสี่เดือนหนึง
แม่น
ห้าเดือนเนาะ
ตามใจเราแหละ ขอโทษหลายๆได้ออ้ายเด้อ
แม่น
อืมคนนี้
โดยเฮากับบ่ฮู้เฮาก็อยากฮู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องอยากฮู้ชีวิตของเจ้าเนาะ
แม่นเป็นมาจังใด
ว่าเป็นจังไดเป็นจังไดมาจังได อืม แต่ว่าขอน้ำจำปาได้อ้ายขอถามในบัดนี้เรื่องเจ้าเรื่องข้าวกินเองบ่
อืม บอกกินน้ำเขา
กินน้ำมันเทียงหนังนั่นบ่เป็นจังไดกับเจ้านั่นนะ
หืม
เป็นหยังกับเจ้า
แม่
เป็นแม่
หนู
เออ
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้กินอยู่ข้าวน้ำจำปา
โดย
อืม แต่อ้ายอาชีพปัจจุบันที่อ้ายเฮ็ดตอนนี้ได้คืออย่างอาชีพหลัก
เฮ็ดทานแล้วก็ปลูกนี่ ปลูกบักแตงปลูกบักทั่วไว้เนี่ย
บักทั่วเจ้าบ่นี่นะ
โดย
อ๋อ
อยู่พูดก็ปลูกกับต้นบักแตง
เป็นหมากเด้อบ่
มันยังเกินต้นเลย
อืม
เจ้าเองนี่บ่ปลูกแตงทั่วนะ
โดย ปลูกปะไว้นั้น
หายากเลยเนาะ
มะเขือก็บ่งามงามเป็นงาม
โอ้
เป็นหมากหรอบ่
บ่ได้ปิดไปขายบ่
มันยังบ่ได้มาก
โอ้เด้อเป็นหมากแล้วสิซื้อน้ำเจ้า
อ๋อยังบ่ปิดไปอ๋อ
ยัง
อืม อืม
นี่เด้อยู่นี่ก็ ปลูกกันนั่นชวนนั่นต้นนั้นเห็น
มะมะเขือบ่โอ้อันงามๆนี่นี่บ่
ต้นมะเขือเนี่ย เอองามแน่
อืมของอ้ายบ่นั่นน่ะ
เนาะ
โดย
โอ้
ปลูกเอาไว้
เจ้าน้ำใส่หดน่ะอ้าย
นี่นี่ขุดเอาในริมสางนี่
อ
มีน้ำสร้างบ่
บ่ขุดเอามันหมดเลยขุดเอา
ืม
น้ำออกบ่อบ่
ขุด
บ่ได้ออกบ่อกันเฮาขุดเลิกลงเลิกแล้วมันได้น้ำ
ตอนนั้นได้น้ำออกบ่อหรือว่าน้ำสร้างน้ำน้ำคำเนาะ
น้ำช้างเอาธรรมดา
อืม
อืม อืม แต่ว่าในอยู่ในกินนี่แมันไปกินอยู่เทียงพุ่น
โดย
แต่ยามนอนอย่างอยู่นี่
ยามนอนมานอนอยู่พี่
อ๋อ อาชีพหลักคือแต่ละมื้อ
เฮ็ดอันนี้เลยทานเนี่ยหากมาแต่กวาดทานอยู่นี่
โอ้ จักเตาเตาไอ้
อืม
นี่เตานี่กับเตานั่นอันนี้เขาเอาออกมาเลย
ตัวนี้บ่แม่นบ่
สอง
โมเมนต์นี่ของอ้าย
สองเตา
อืมจองเตาแต่ละเทื่อนี่ควัดนี่ได้จักสอบไหม
อันนี้ห้าชิปอันนี้
ห้าสิบสอบ
เตาหนึ่งห้าสิบสอบ
โอ้
เพิ่นมารับซื้อว่าถึงนี่บ่หรือไปขาย
บ่ไปส่งให้เขา
โอ้จนจ้อยเนาะ
ส่งก็ให้ ได้จ้างไงเด้เออน้องก็
จ้างเพิ่นใส่รถ
อืม
จ้าง
ไถเพิ่น
ใช้รถไถ
เที่ยวเท่าไรอ้ายเพิ่นคิดนำ
เอ้าชอบหนึ่งห้าพันห้าพัน
ซ่อมห้าพันผู้
โอ
อ๋อโธ
้ จ้างเพิ่นแก่เนาะสอบหนึ่งหาพันขอโทษด้วยพี่น้องเอ้ยนางย่อๆก็ปวดแข้งเนาะ
่ อืม
ไปจ้างมาเขาบอกแกให้
อืมอืมอืม
ก็เอ้ยนอกนั่นแหละแต่
สมมติ สิบสอบกับห้าสิบ เนาะ
แม่น
หาหาสอบหาพัน อืม
เมื่อบุญหายไปไกลรถเขาก็ยังไม่ได้
อืม
เขาไม่ให้ไป
ไปใกล้รถก็ไม่ใกล้
บ่แล้ว
เป็นจังไดน่ะ
เขาว่าอยากเอานั่นเอานี่เขา
อืม
จังหวะแท้อ้ายเคยลักสมควรไปขายบ่
บ่บ่เคยแล้ว
แต่ว่าเพิ่นเห็นเฮาแต่บ่เชื่อใจ
มีแต่พน มีแต่พนว่าเฮาชั่วชั่วชั่วผู้เดียว
อื
อิหยัง
ม
อ้ายเฮ็ดหยังเป็นจังว่าชั่ว
บ่จักบ่จักเลยนะ
มองง่ายๆบ่มักเนาะ
แบบ แบบอันนั้นนะ
บ่มักแล้วก็เว้าหาเรื่องให้กัน
พ่อขอโทษเรื่องแบบนี้นะ ถ้าเฮาบ่มีนี่ยิ่งบ่มีครอบครัวพาที่ว่านำพานี่
แม่น
ถ้าพ่อแม่ว่าว่าชั่วในบ้านก็ชั่วเด้อบัดนี่
แม่น
แม่นบ่อ้าย
ก็มันนั่นแหละ
เพิ่นก็จะ
ถ้าว่ามันผิด
แต่มือก่อนนั้นแต่ที่แรกแต่มือก่อนนั้นเพิ่นว่า มีคนอยู่ในชาวบ้านว่า น้องนี่เอาของผู้นั้นผู้นี้ และพ่อแม่บัดฮับบัดนี้
อืม
และฮับแล้วไปเชียร์ให้เขา
อืม อืม
เชียร์แล้วก็เป็นเป็นคนที่บ่ดีเลยแหละบัดนี้
แต่
อืม
ทั้งๆที่
จริงหันบ่ได้เอา
ทั้งๆที่คนที่ผิดอันก็ยังบ่ได้ถามว่ามันเอาแท้บ่อันนั้น
อืม อื
ทั้งๆที่เฮาบ่รู้สึกหยังเลยว่าเฮาเอาของผู้นั้นผู้นี้
ม
มันก็ต้องได้จับหลักฐานพยานต้องได้ของกลางแล้วเจ้าจึงจับมัดจำได้
แม่น
อืม
เว้าเรื่องคน
แม่น
กันจับแล้วจับเป็นไปบ่ได้สมมุติ เขาลักรถคือกันถ้าบ่มีของกลางก็เฮ็ดเขาบ่ได้
แม่
แม่นแม่นเอานี่
แล้วว่าถูก
แม่น
แต่ว่าบัดนี้เขาแค่ก้าวหาอ้าย
แล้วพ่อแม่ กล่าวหาแล้วพ่อแม่ว่าเออแม่นแหละ
ยอมรับเลย
น้ำยับเชียร์ให้และใครให้ใครหน้าแล้วก็มาถามอันนี้ แต่ชาเหตุ สมมุติว่าให้หน้าตะกะ เชียร์เชียร์นำไผ บ่เชียร์นำข่อยเป็นไปบ่ได้ก็เชียร์นำพวกเจ้าเองพวกเจ้าหลัก
แม่น
สิว่าข่อยหลักเป็นไปบ่ได้อีก
อืม
ก็พ่อแม่นั่นหลักนี่พ่อแม่เชียร์เนาะ ก็บ่ได้บ่ได้ยอมถามลูกเลยว่า
อืม โดยโดย
ว่าลูกรักแท้บ่
เคยเป็น เออ
อ๋อ
มันนั้น
โดยอ่ะเนาะ
เออเรา
เอ้าว่าบุญให้เฮาติดคุกอยู่อันนั้น อยู่เมืองใหม่อัตพรอันนั้นเมืองใหม่พุ่นนะ อยู่แกงกระเบา
เรา
คดีสองปีหก
สองปีหกเดือน
สองปีหกเดือนไปตัดสิน เดี๋ยวพลทำพ่อแม่ได้ตายแล้ว ก็พ่อแม่บอกให้มันนั่น
โอ้พ่อแม่บอกมา โอ
กันว่าถึกยังกะยะแบบ
้
บ่มีพ่อบ่มีแม่เขาต้องบอก
เพิ่นบอกให้ปัดเลยว่าบ่มีพ่อมีแม่
อ๋ออ้ายไปยังอยู่พุ่นยังถึกจับนะอ้าย
เอ้าก็ไปน้ำหมู่น้ำคู่นี่แหละ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
เป็ดเวียกแล้วหมู่คู่ไปเอารถนะ
โอ
เอ้อ
แล้วเฮาบัดไปน้ำหมู่คือกันแล้วบัดนี้บัด ถึกจับถึกกักแล้วเพิ่นว่านั่นนี่กับนั่นไหนหมู่ว่า
ได้ช่วยไปน้ำหมู่
หมู่ว่าเอาแล้วก็เอาแค่นี้
อืม
แล้วก็เพิ่นถามพ่อแม่ได้อาญาติพี่น้องบ่มีเขาว่าตายหมดแล้ว
อืมอืม
แต่คนเพิ่นก็บ่ได้พัวพันว่าทั้งนั้นทั้งนี้ มือพัวพันก็บ่ได้พ่อแม่ทั้งพี่กับว่า บ่แม่นลูกนั่น
อืมตัดแหละ
นั่นแหละ พ่อแม่นี่บ่ได้ไปเยี่ยมเขาจักเทื่อ
อืม
สองปีหกเดือนอะไร
สองปีหกเดือนจนช่างบอก
อืมอืม
อันนั้นคนแต่บ้านนั่นแหละไปเยี่ยมเอ้ยน้องเขาอยู่นั่น
อ่า
บอกว่าให้พ่อแม่มาเยี่ยมเด้อใช่ม้อย
อืม
เดี๋ยวเจ้าออกมาเนี่ยจังไดเพิ่นตัดสินให้ออกมาบ่
ไปตัดไปตัดชินอยู่สวรรค์คันตัดชินแล้วเฮาฮู้ว่าจักปีจักปี
เฮาจังสิได้ออก
คันตัดชินแล้วมันง่าย
อืม
ถ้าบ่ยังบ่ได้ตัดชิน บ่ได้มันยังดน้
โอ
ถ้าตัดชินแล้วเฮาฮู้ว่าวันนั้นวันนั้น
อืมอืม เฮาเฮายัง
สมมุติว่าช่องปีหกมันฮอดช่องปีหกมัน
เอ้ยสองสองปีหกเฮาก็ได้ออกรถแม่นบ่อืม
ได้ออกรถ เนี่ยบัดนี้หั่นเพิ่น เฮ็ด ใบนั้นเด้ ปลดปล่อยเนี่ย
เลย
โดย
เฮ็ดไปใบปลดปล่อยให้แล้วก็ให้เงินห้าแสนจ้างรถ จ้างรถมือ
เจ้าหน้าที่อะไหน
โดย
โอ้ยันความสงสารว่ะ
อืม แม่น
เพิ่นก็อาจสิเบิ่งนั่นแหละเบิ่งว่าเจ้าบ่ได้ผิดนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นเบิ่งคนออกเจ้าหน้าที่เนาะ
แม่นแม่น แม่น
เอ้าข้อยฉันได้ออกเฮ็ดอยู่นำนอกเด้
ห่าน
อยู่นอกอยู่นั่นพัวพันกับนายใหญ่
ห่าน เพิ่น เอาเพิ่นให้ออกอยู่
อยู่เขตนอกภายนอก
ภายนอกแม่นบ่อ๋อ
โดย เฮาก็บ่ได้ไปไปแย่
คนเฮานี่เจ้าหน้าที่เพิ่นนี่บ่แม่นว่าเรื่องง่ายเลยถ้าเพิ่นเบิ่งสังเกตคนบัดเดียวคือเฮาสังเกตเราก็คือกัน
แม่น แม่น
คือคนชาวบ้านว่าเราเป็นคนชั่วนี่เฮาเบิ่งเครื่องปลูกเครื่องพัง
แม่นเต็มอยู่
เต็มอยู่
แม่น
บักทั่วก็แม่นบ่อ้ายได้ไปขายอยู่บ่
แม่ ขายเมื่อวานนี้ก็เอาให้อ้ายนั่นเด้ กับอันนั้นน้ำไม้เมื่อวานนี้
โอ
ขายพวกเขามานี่
้เขาเขาไผเขาวาลีเห็นบ่
บ่ลี รถขาวอันบ่
ที่เพิ่นเข้ามาวานนี่เห็นบ่
นั่นแหละเฮาเห็นคลิปอันผู้ใหญ่เห็นคลิปจากหันได้อ้าย
น้ำไม้ น้ำไม้ก็กระช่องทงชามทงบ่เด้
อื
ก็ไปหา
ม
แต่ตอนเช้าค่อยหาได้ ชามทงตอนแรกนี่ชามทง แต่พอดีเพิ่นมาเลยเอ้าเขาว่าเอา
อืม เอาให้เราเลย
เอาให้เราเลยกับ
อ
อ่า
อันนั้น
บัก
ืม
ถั่ว
ทั่วอีก
อืมอืมอืม
น้ำใจเราเนาะ
นี่
อืม
คนมีน้ำใจ
แต่เขาขอถามในอยอ้ายที่ว่าเจ้านานั่นผ่านมาแล้วสองปีหกเดือนนี่พ่อแม่บ่ไปเยี่ยมนี่ตอนออกมานี่เดือดใจอยู่บ่ เดือดใจอยากเครียดเพิ่นนี่บ่
ก็บ่เรื่อยๆใจนะ
อืม
ถามมาน้อยใจบ่ก็มีเนาะอ้ายเนาะ
เอาบ่อยากเว้าฉันนะ
อืม
งูไกลใจเลยพอแล้ว
แม่นนั่นแหละเรื่องแบบนี้เนาะ
เออ
บ่มีไผที่ว่าบ่อยาก บ่เดือดใจเนาะ คิดเบิ่งเฮานี่แม่บ่โทรหานี่
โอ้
ก็ยังน้อยใจอะเด้
แม่น
บางทีนี่แม่นี่อยู่ในบ้านเดียวกันนี่มื้อหนึงที่ว่าจากมื้อหนึงเช้าแรกนะโทรหาเฮาอ้าย
เอ้าเมื่อวานนี้มาชื่นนี่เด้ คนแถวบ้านนั้นได้มาเว้านี่
อืม
เว้านี้ ว่า น้องนี่เอาโทรศัพท์เขา มาเว้าทางปีทางปีฮับแหละ
เอ้า
อ๋อ
แล้วเขามีหลักฐานพยานหมู่คู่เขามีเนาะ
อืม
เขาว่าหั่นเด้เขาก็อยู่กับผู้นั้นผู้นั้น แล้ว แล้วว่าแม่เราเห็นแม่เราเห็นได้ตาก็บ่เห็นหุงเห็นได้เห็นข่อย
แม่
เออให้เข้าใจนะ
เออเนาะ
ว่า
แม่อ้ายนี่ก็คือว่าพักง่ายที่ก็มาถามลูกถามหยังก่อน
คือรับไว้แท้ แม่น
เออว่าไปแม่เจ้าไปแก้เด้อว่ะเขามาหากันเอ้าแก้ยังอีกเขาว่าคอยมาหากะ
อืม
เข้าป่าไม้กินนี่ไปหาหน่อไม้มานี่ บุญเขามาถามว่าโทรศัพท์บอกให้ส่งโหส่งบ่ได้
อืม
อืมบ่ได้เอา
ทั้งๆที่บ่ฮู้ยังให้ส่งส่งบ่ได้ เขาว่าพุ่นเด้อไปส่งอยู่ชานพุ่นเด้อ
อืม
จะให้ส่งบ่ได้
อืม
หลักฐานพยานเขาก็มีเนาะคนคอยก็มี
อืม
ไปนำกัน
เออเออเออ
โอ้เมื่อเมื่อวานนี่ที่อ้ายไปหาหน่อไม้ได้หกถุงนะให้บอดี้เห็นบ่แต่เขามาใส่ไล่ว่าเจ้าน่ะไปลักโทรศัพท์เพิ่น
แล้ว โดย
โอ
อืม้
และ
แท้จริงไปหาอยู่ป่าหรือไม่ติ
และที่แรกกันนอกกันไปชื่อไปชื่ออยู่นั่นก็มีคนเนาะอยู่นั่น ไปชื่ออยู่ร้านนั้นชื่อแรกแล้วเขาไปอยู่น้ำมูน้ำคู
อืม
แล้วก็เด้อบอกหมู่ว่ากูไปกันนะนอกหน้าก่อน แล้วก็ไปหาหน่อไม้
อืม
เดี๋ยวทางพุ่นว่าโทรศัพท์เสียบ่ ว่าไปโทษแถวดิ
อืมอืม
เนี่ยเพิ่นว่าแม่ก็เห็นว่าเห็นนั่นได้ตาบอดเห็นนั่นได้
อืม
เออ
แล้วมาถามอันนี้คนตาบอดเห็นคนพี่บ้าบ่
อืม เออ
แล้ว
เออเนาะ
เนาะ
เท่านี้แล้วเท่านี้บ่ได้เว้าบ่ได้ยังเลย
เออ
กันคนอื่นคนนั้นเขาเอาความแน่
เออ
แม่
แม่น
เอาเจ้าใจลายไปชี้เขาเนาะ
แม่นแม่น
เจ้า เฮ็ดแนวบ่ดีแล้ว ไปให้เขาเชิมเชียร์ให้เขาเป็นคนที่รักที่เล่ม
แม่น
แม่น
เว่าง่ายกะเว่า
แล้วก็เท่าเดี๋ยวนี้หั่น
ง่ายๆคือภาษาบ้านเฮาเนาะ
ก็เบิ่งนั่น
ชีวิตของเรานี่แต่ละมื้อนี่
ให้คิดไปนั่นนะ
คนบ่ดี ว่าเปรียบเทียบบ้านเฮาเนาะ
แม่น
คันว่าค่อยฮู้แก่ใจค่อยคันว่าค่อยชั่วใช่ไหม หั่นแต่เป็นชุดบ่ได้ให้ค่อยชุดไปนั่น
อืม
บ้านเฮานั่น
แต่ค่อย ก็เคยว่าดักบ่เคยชั่วก็เคยชั่วอยู่ นักแต่มัน หับบ่ได้กันแหละ
เคยเห็นแบบว่า
พ่อแม่มีแต่
คือทั้งเพิ่นนี่แบบติดคุกติดตารางมานะ
ผ่านมา
แม่นผ่านมา
กลายเป็นคนบ่ดีเลย
เลย กลายผ่านห้อยเพิ่นก็ว่าเหล่านี้ สินะแบบบ้านเฮาเนาะ
เอ้าก็หลายคนอยู่
บ้านเฮาก็มี
แม่น
ก็หลายคนอยู่ก็คนที่เอาโทรศัพท์โทรศัพท์ก็มีแต่ว่า
อืม
เบาว่าชื่อข่อยวันนั้นนี่ครับ
จังไรก็ได้อ้ายจังไรถ้าว่าเจ้าบ่ผิดนี่เจ้าก็
บัดคนสุดท้ายแล้วเข้ามาหาข่อยก็
แม่น
บ่ข่อย
เว้าตามความจริงเฮานี่ถ้าเฮาเป็นเฮาเฮาชื่อสัตว์นี่กับบ่มีดอก
แม่น
ข่อยก็ฮู้ดีนะข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังข่อยก็
เนาะ
ต้องเอาหลัก
แม่น
บ่ได้ชอบ
ฐาน
แม่น
ให้เพิ่นเอาหลักฐาน
ถึงเจ้าสิชั่วด้วยสายตาพี่น้องแต่คนชาวบ้านนี่อาจจะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ว่าเบิ่งเฮาเป็นคนดีเนาะ
แม่น แม่น
โดยแต่ว่า
นี่คือก็อยู่ในบ้านนั้นกันแหละว่าเฮา มาค่อยนี่ขึ้นหาลูกไผ่เขา
อ้าว
อ่า
แล้วไปแจ้งอยู่ปดพุ่น
อ้าว
อ่า
เนี่ยข่อยบ่แวอยู่ในปดนั่นว่า เด้อโตระวังเด้อว่าขึ้นขึ้นหาอันนั้นลูกไผ่เขาว่าอ้าว ก็พอแล้วแล้วว่า
อ๋อ
แล้วมาหาดูทั้งปีเลยก็บอก เอ้ามื้อนั้นก็ เข้าไปมื้อนั้นน่ะนั่งเล่นอยู่นั่น ก็ผู้ เฒ่านั้นเอาจกเลยได้ยังมาชับข่อยอยู่นั่น
อื
แต่ข่อยบ่พอใจบัดนี้มาบอกเขาให้พอ
ม
ให้ไปเว้าความกับเขาบ่ได้จน
อ๋ออืมอืม
มีแต่บอกว่าระวังระวังก็บ่
อืม
โดย
ฮู้ควรอีก
อืม
อ่ะเนาะ ชีวิตของเราเพื่อพี่น้องเลยเรียกว่า น่าสงสารเนาะ
แม่น
นอนอยู่เตามาเจ็ดเดือนเลย โอ้
อืม
ย เราขอโทษหน่อยเถียงหน้ากับ นอนแบบมันแบบมันโบม่วนในจิตในใจแต่จะได้อยากมานอนแบบนี้
มันนอนก็บ่ได้เอ้ยเอ้ย ย้อนหยัง มันยาก
มันคับแคบนะเนาะแบบเพิ่นว่าว่าคับแคบนะเออ
คับแคบหรือบ่คับแคบก็คับแคบในใจเฮานี่แหละ
แม่นคับแคบใจหั้นนะแบบเพิ่นว่าหั้นนะ
ขับที่อยู่ได้ขับใจอยู่เนี่ย
แม่นแม่น
เนาะภาษาบ้านเฮาเพื่อนพี่น้องเอ้ยกับประมาณนี้แหละเนาะ
แม่น
โอ้ยเอ๊ะมื้อนี้ทางเฮาเข้ามากับบ่มีของฝากของต้อนนะอ้ายเด้อมีแต่เฮาสิให้เจ้าไปซื้อ เกือบเป็นนัวแหละเนาะ
เด้อเด้อ
แม่น
ซอยเจ้าเบื้องต้นเนาะ โดยกะเงินกะอ้ายเด้อห้าสิบพันโดยจังไดก็สู้ๆเด้ออ้ายเด้อ
ใจละ เด้อ
เฮาก็
แม่น
บ่เคยเห็นน้ำตาผู้ชายเนาะ
แม่น
ในเฮาเห็นแล้วก็เฮาก็บ่กล้าถามต่อเรื่องของในครอบครัวเจ้าลาย โดยจังใดกะสู้ๆเนาะ ป้าสันมีแต่ว่าแม่เจ้า พักผ่อนบานนี้เนาะทางเฮากะจะได้ขอจบคลิปก็ได้
แม่น
เด้อเด้อ
เด้อเนาะจังใดกะสู้ๆเนาะโดยีป่ะ
เนาะสบายด นะ
ค่ะเนาะกะได้มาสัมภาษณ์ทางอ้ายเราเพื่อนพี่น้องเอ้ยทางเบิ่งชีวิตของเราแล้วก็น่าสงสารเนาะชื่อยังก็อาจจะลืมเออไอ
จอน
ไอ้สอน
โซนเนาะอายุสามสิบ
อืม
สามสิบหรือสี่สิบไอ
เกิดแปดสอง
ปีเป็ดแปดสิบสอง
มันก็ตกอยู่สี่สิบ
โอ้มันก็ตกสี่สิบปลายได้ได้น่ะ
สี่สิบปลาย
โดย
แม่น
โอ้เนาะ
สี่สอง โอ้หมัก นี่
โอ้เกือบผูกเครื่องพังแล้วป้าแต่แม่นเบิดแล้วบอกอ้ายด้วยนะ
ปลูกหมักทั่วหมักอันนั้น
บ่แม่นอันนี้ของแม่นี่
ของของแม่
โอ้
อันนี้
ใช้อันจะว่าว่าเอาน้ำอยู่ใส่ก็
อันเด้มันจะขุดพุ่นขุดอยู่พุ่นนี่
โอ้มันเป็นมันเป็นอันนั้นอยู่หั่นน่ะบ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอสบุญขอไปเบิ่งก่อน
พุ่นอยู่พุ่นก็ขุดอยู่นี่
แม่นว่าสิจบคลิปแล้วเนาะ
อันนี้ฮะก็ขุดเมื่อวานมาเชิญนี้
แม่ นี่คิดพ่ออยู่บ่
จะกระขุดแล้วไปอยาก
มาเบิ่งน้ำสั่งก่อน
เขามาตักเช้านี้จะขุดแล้วไปอยาก
โอ
อืมคือบ่ใช่เกิบแน่
้
เออบ่เป็นหยังดอก
อ้ายนะ
เนาะ รุ่นแบบ <laughs> เกือบนั่งดีเนาะอันนี้ ปา
โอ้
ดโอ
กันงามอยู่ได้อ้ายเอ้ย
้
บ่ยังสิขุดลงอีกนี่ก็
โอ้ถ้าโคตรนี่มันสิน้ำออกตลอดบ่
โดยเขาไปหดดีเด้เห็นนี่เอ้ต้นมะเขืองามเลย
อืม
สวนเจ้าบ่นี่นะ
โดยปลูกไว้
เออมะเขือ
ปลูกไว้มันมันก็มันเป็นได้ได้กิน
มันสร้างที่อ้ายเราอันน่ะ
แม่น
พดพักพดหญ้าพดเตา
อันนี้คือขุดก็ได้
เอาน้ำอยู่นี่บ่ไปโอดโอบเตาอะ
พูดน้ำนั่นน้องมัน
น้ำนองพูด
อื
อืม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 
ม
โอ้ นะสันโอเคให้พี่น้องเลยชีวิตของไอ้โซนก็สิประมาณนี้เนาะ
โอ้ไป เลย เลย
เพราะว่าใครสงสารชีวิตของไอ้เพิ่น
ผู้ มะเขือแล้วไปย่างเลาะสวนเนาะ
แต่ก็ สามารถ ที่ว่าอยากช่วยได้อยู่ได้กินหรือว่าจังใดเขามาเป็นกำลังใจทั้งเราชายเดียวเหมือนชายลูกเลี้ยงลูกชายเดียวเลย
แม่น
มันยังมากเลยนี่
นี่เด้อ่ากำลังงามเลยเนาะ
มันกำลังงามงัวกินบัน
อืมเจ้าต้องเห็นหัวอ้อมเบิดไหน
เออ เอองามเลย
อ๋อมาบรรณาที่ได้ขอบักเตะบักทั่วอันมากมาอันมักเทือมา
เออกำลังงามเลยผู้
เอาเลยแหละแค่มันมาก
เออ
มันบ่ได้กินที่เรากินแนวกินบ่เป็นแนวเบื่อ แนวเบื่อบ่อยาก
<laughs>
โดย
เออกำลังเลยกำลังงามเลย
กำลังงาม
โอ
พูนอยู่น้อยมั้นแตงนั่นมากพอดีแหละ
เออ
ได้กิน
เลย อ่ะขอบมุกขอบใจลายไอ้ที่พาชมสวนเนาะ
เลย แมน
เลย
มันกำลังยังมากแต่กี้มันขึ้นสูงนะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องเลยเรื่องชีวิตของไอ้สอนเนาะ
แมน
เป็นใส่คำใส่ตาของคนชาวบ้านบาเราบุดี
แมน
แต่ว่าเรื่องคนบุดีถ้าว่าบุดีขี้ข้านดีนี่บุเห็นดอกแบบนี้
แมนปลูกหมาก
คนมะเขือกะ
เขือเฮ็ดเตา
ไปเตาหมักหมักไอ้หมักแตง
หมักแตงหมักทั่ว
หมักทั่วมีหมดเลยเนาะ โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุนกะจะได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปได้พอพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะโดย
เลยสบายดี